สวัสดีครับผม สวัสดี FC และผู้ติดตามทุกคนนะครับ อยู่กับช่องเต้งตะลอนถ่ายนะครับ คลิปนี้เราก็จะพาไปตะลอนกันที่โค้งปิ้งงูครับวันนี้ <laughs> ก็อยู่รอบๆและแถวนี้แหละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ บ้านนาคำครับตอนนี้ ก็ทางขึ้นภูพานแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศบนโค้งปิ้งงูกันครับ คลิปนี้ ไปเราเดินทางไปกันเลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ไฟแดงครับ ไฟแดงนาคำนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศบนโค้งปิ้งงูครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ อากาศวันนี้ อากาศจะดีหรือเปล่าครับ นี่การเดินทางของคน วันนี้เราก็ขับรถยนต์ขึ้นไปครับ เดี๋ยวพามาชมบรรยากาศบนโค้งปิ้งงูครับวันนี้ ตรงนี้ก็ เป็นแยกนาคำนะครับ เป็นแยกไฟแดงนะครับ แดดออกมากเลยครับวันนี้ น่าจะร้อน แต่ตอนช่วงเช้าก็บรรยากาศก็เย็นมากเลยครับ อากาศเย็นเย็น ด้านหน้าเราก็จะเป็นพระตำหนักนะครับ พระตำหนักภูพานนะครับ พระตำหนักเป็นวังใหม่ครับ เป็นวังใหม่ เป็นวังของรัชกาลที่10นะครับ วังเก่าก็ขึ้นไปอีกครับ พระตำหนักภูพาน เดิมก็หลังเดิมก็เลยตรงที่สร้างใหม่ขึ้นไป นิดนึงครับ ไม่เยอะ ดูสีรั้ว โอ้โห ดูใหญ่มาก ดูว่าโอ้ แถวนี้ก็น่าจะ ขยายถนนครับ ขยายถนน ดูรั้ว ดูรั้ว รั้วใหญ่มากเลยครับ ถนนก็จะเป็น2เลนครับ ถนน เป็น2เลนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นห้วยเดือก เป็นอ่างเก็บน้ำห้วยเดือก นี่สิ้นสุดตรงนี้ครับ โอ้ ประตูใหญ่มาก ดูสิ แต่ถ้าตรงนี้ ขยายถนนนะโอ้เสียดายต้นไม้มากเลยครับนี่เห็นไหม ถ้าขยายถนนนี้ก็ต้องได้ตัดได้โค่นต้นไม้ลงนะครับโอ้เสียดายมากเลย เผื่อต้นไม้จะโตนะ แต่ถ้าไม่ขยายนี่ก็ดีเหมือนกันครับแบบ2เลนนี่แหละเพราะว่ารถ จะได้ไม่วิ่งเร็ว แต่ถ้า4เลนมาเมื่อไหร่หนูรถวิ่งเร็วนะครับรถวิ่งเร็ว2เลนดีแล้ว ในความคิดผมนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับนี่ยามเช้านี้ครับ โอ้ใส่ ซิ่งมากซิ่งมาก ด้านบนก็ มีตากล้องไปถ่ายด้วยนะตรงโค้งปิ้งงูนะ ช่วงเสาร์อาทิตย์ ใครที่ชอบแบบ ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับแบบอยากได้มุมภาพสวยๆนี่ก็ ขึ้นมาเที่ยวกันได้ครับบน โค้งปิ้งงูครับ ก็เหมือนแบบ เขาค้อเขาอะไรครับเหมือน โซนเพชรบูรณ์แบบโซนทางโน้นก็มีแบบเดียวกันที่สกลนครของเรา <coughs> ก็มี แบบถ่ายรูป นี่ครับนี่ก็เป็นพระตำหนักเดิมนะครับ <coughs> เดิมก็อยู่ตรงนี้ แต่ด้านล่างก็เป็น พระตำหนักเหมือนเป็นวังใหม่นะครับ สร้างใหม่สร้างขึ้นมาใหม่ นี่อันนี้ก็ หมอนการ เอ้ยอันนี้เป็นสถานีตำรวจครับเป็นภูธร ตาดโตนนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศข้างนอกให้ชมกันหน่อย เดี๋ยวให้ รถเมล์ไม่ค่อยเยอะกันครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะ บรรยากาศให้ชมกันอู้บรรยากาศเย็นมากเลยครับ บรรยากาศเย็นๆนะครับ บรรยากาศเย็นมากเลยด้านนอก เย็นมาก เย็นมาก อุ้ยบรรยากาศเย็นมากเลยครับ ต้องมาสัมผัสครับช่วงนี้ยังไม่หมดหน้าหนาวนะครับ ยังลมวอยๆอยู่เลย ลม เย็นๆ โค้งมากเลย โอ้เย็นเย็น <laughs> ด้านนอกเย็นมากเลยดูดิ ช่วงนี้ก็ต้นไม้อะไรก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่าอยู่เป็นหน้าแล้งครับ ฤดูใบไม้ผลินะครับฤดูใบไม้ผลิ <coughs> ดูต้นไม้ก็จะไม่ค่อยสวย มันจะไม่ค่อยเขียวนะครับ มันจะไม่ค่อยเขียวเหมือนช่วงแบบ หน้าอื่นๆครับ หน้าฝนหน้า ทั่วไปนะครับหน้าปกติ เราจะถึงโค้งปิ้งงูแล้วครับนี่ ด้านหน้า เห็นไหม เดี๋ยวนี้ก็มีร้านกาแฟแล้วนะครับ โอ้อันนี้ก็รถเยอะอยู่นะครับวันนี้ รถเยอะ ดูสิครับ นี่ถึงแล้วโค้งปิ้งงู Amazing นะครับ Amazing โค้งปิ้งงูนะครับนี่ ก็จะเป็นหลักกิโลครับ เป็นหลักกิโล แต่ถ้าเมื่อก่อนนี่หลักกิโลก็จะเป็นแบบของจริงเลยครับ แต่นี้มันไม่เหมือน มันเป็นแบบบางๆยังไงไม่รู้ครับเมื่อก่อนมันเป็นเสาจริงเลย เป็นหลักจริงเลยนะครับ ไม่ใช่แบบ นี้ครับเป็น หลักกิโลจริงๆข้างทางแบบแข็งๆแบบนั้นเลยครับ นี่โค้งปิงงู เดี๋ยวก็ต้องมองดีๆนะเพราะว่ามันจะมีรถขาลงมา นี่ก็เป็นน้ำตกคำหอมนะครับด้านขวามือของเรา แต่ช่วงนี้ก็ไม่มีน้ำหรอก <laughs> น้ำแห้งหมดแล้ว นี่เห็นไหม โอ้ ต้นคริสต์มาส นี่ก็เป็น ต้นซากุระ มีจุดให้เซลฟี่เยอะมากเลยบนนี้ มีจุดเซลฟี่ให้เยอะมากเลยนะครับ ดอกไม้สวยมาก ถึงแล้วครับโค้งปิ้งงูครับ ไป เดินชมกันนะครับ เดินชมบรรยากาศสวยๆกันนะครับ บรรยากาศแบบเย็นมากเลยครับ